อุทยานธรณีโลกสตูลมีความโดดเด่นทางด้านธรณีวิทยา มีคุณค่าทางด้านโบราณคดี นิเวศวิทยาและวัฒนธรรม รวมถึงในด้านความหลากหลายทางชีวภาพ หอสี่หลังมีความโดดเด่นและมีระบบนิเวศชายฝั่งทะเลที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในอุทยานธรณีโลกสตูล เป็นพื้นที่ซึ่งมีความสำคัญทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพ Biodiversity Hotspot และเป็นพื้นที่ที่มีชนิดพันธุ์ซึ่งเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ซึ่งพบหญ้าทะเลชนิดใบพาย เป็นหญ้าทะเลที่มีขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทย และมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ นอกจากนี้ยังพบสัตว์ทะเลหน้าดินขนาดใหญ่อีกจำนวนมาก พื้นที่หอสี่หลังอยู่ในแนวชายฝั่งของอำเภอทุ่งว่า ซึ่งลักษณะของหอสี่หลังที่เป็นจุดเด่น คือมีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย ทั้งพืชและสัตว์ ไฮไลท์ของจุดนี้จะมีหญ้าทะเลใบพาย หรือหญ้าเงาแคระ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มหญ้าทะเลที่เล็กที่สุด และมีสถานภาพทางการอนุรักษ์ของ ไอ ยู ซี เอ็น ที่อยู่ในสถานภาพมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ ในแนวหญ้าทะเลก็จะมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิด โดยเฉพาะสัตว์ทะเลหน้าดิน ไส้เดือนทะเลหรือกลุ่มของโพลีคีตหลากหลายชนิด ปูก้ามดาบก้ามขาว ปูทหารก้ามโค้ง ที่บ่งบอกถึงความหลากหลายทางชีวภาพ รองรับสิ่งมีชีวิตหลายๆกลุ่ม ซึ่งชุมชนเองนำไปใช้ประโยชน์ในแง่ของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้เป็นอย่างดี เมื่อเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในระดับโลก จึงต้องมีแผนการบริหารจัดการที่ดี เพื่อพัฒนาก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน ทั้งในด้านการอนุรักษ์และการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน สวทช ถือเป็นหน่วยงานหลักที่เข้ามาทำการวิจัยเพื่อการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้
ในภาพของสวทชเนี่ยเราก็เอาองค์ความรู้ที่เราสนับสนุนการวิจัยมาโดยมีตั้งแต่ในเรื่องของทะเลและชายฝั่ง เรื่องของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์มนวานุรักษ์ที่ เน็กเทค เนี่ย เขาจะเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้รองรับข้อมูลต่างๆของชีวภาพที่เรากำลังจะทำองค์ความรู้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะปกป้องดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ให้เกิดการท่องเที่ยวยั่งยืนได้อย่างไร มันก็ต้องผ่านความรู้ทางวิชาการนั่นคือสิ่งที่ชุมชนจะได้
นี่คือการบริหารจัดการความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นของระบบนิเวศชายฝั่งทะเล ในอุทยานธรณีโลกสตูล เพื่อการท่องเที่ยวและการอนุรักษ์ให้พื้นที่ยั่งยืนต่อไป